ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืด
พระเป็นเจ้า อยู่บนสวรรค์ แล้ววันหนึ่งพระองค์เสด็จลงมาในโลก พระองค์ รู้จัก มนุษย์สี่คน มนุษย์สี่คนนี้ อยู่คนละหมู่บ้าน และมนุษย์สี่คนนี้ก็เป็นคนที่ ดำเนินชีวิตอย่างดี เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายเป็นคนที่ ตื่นเช้ามาก็เก็บที่นอนตื่นเช้ามาก็กวาดบ้านถูบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ มาโรงเรียนก็ไม่งอแง มาถึงโรงเรียนก็ตั้งใจเรียน มนุษย์สี่คนนี้ คนแรกชื่อนายเขียว อยู่หมู่บ้านสีเขียว คนที่สองชื่อนายแดง อยู่หมู่บ้านสีแดง คนที่สามชื่อนายเหลือง อยู่หมู่บ้านสีเหลือง ส่วนคนที่สี่ชื่อนายขาว อยู่หมู่บ้านสีขาว พระเป็นเจ้าพระองค์บอกว่าเอาละ นายเขียวนายแดงนายเหลืองนายขาวเนี่ย เป็นนักเรียนที่ดี เราอยากจะให้รางวัล พระเป็นเจ้าก็เลย ถามนายเขียวว่า นายเขียวอยู่หมู่บ้านสีเขียวเนี่ย เธอเป็นนักเรียนที่ดี เธอต้องการให้เรา ประทานอะไรให้ อยากได้อะไร นายเขียวบอก ผมอยากให้น้ำประปาที่บ้านผมที่หมู่บ้านผมไหลสะดวก น้ำประปาสะอาดน้ำประปาดื่มได้ พระเป็นเจ้าบอก เรา จะประทานให้เราจัดให้ ให้มีน้ำประปาที่หมู่บ้าน ของนายเขียว ไหลสะดวกสะอาดดื่มได้ นายแดงเธอต้องการอะไร นายแดงบอกโอ้ที่บ้านผมนี่นะไฟไม่สว่างเลย กลางค่ำกลางคืนนี่นะเดินไม่สะดวกบางคนเดินไปตกท่อน้ำเหม็น ขโมยกระโจรก็เยอะเพราะว่ามันมืดไง เพราะฉะนั้นหมู่บ้านของข้าพเจ้า หมู่บ้าน แดง ต้องการไฟฟ้าที่สว่าง พระเจ้าบอกดีนายแดงเธอเป็นนักเรียนที่ดีเราจะประทานให้ หมู่บ้านของเธอ มีไฟฟ้าสว่างไสว ตอนกลางคืนเดินไปไหนก็ไม่ต้องกลัวตกท่อน้ำเหม็นไม่ต้องกลัวขโมยขโจร เอาละ ที่สุดไฟก็สว่างที่หมู่บ้านแดง พระเป็นเจ้าก็เสด็จไปที่หมู่บ้านของนายเหลือง ชื่อหมู่บ้านเหลือง หมู่บ้านสีเหลือง พระเจ้าถามว่านายเหลืองเธอต้องการอะไร นายเหลืองบอกต้องการให้ถนนหนทาง มัน สะอาดมันเรียบไม่มีหลุมมีบ่อเวลาเดินทางไป จะได้ไม่ตกหลุมตกร่องตก ที่ผ่านมานั้นโอ้โหรถวิ่งนี่นะรถพังหมดเลยเดินก็ขาหักเพราะว่าตกหลุม ทางก็ ไม่ได้ลาดยางเลยมีแต่โคลนมีแต่ตม พระเป็นเจ้าบอกนายเหลืองเธอเป็นเด็กนักเรียนที่ดีเราจะประทานให้หมู่บ้าน สีเหลืองของเธอ มีถนนหนทางที่ สะอาดที่ราบเรียบ ที่ไม่มีหลุมมีบ่อ ลาดยาง อย่างดี โอ้ นายเขียวนายแดงนายเหลือง ก็ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะว่านายเขียว ขออะไร ขออะไร ขอสิ่งที่ต้องการ นายแดงขอสิ่งที่ต้องการนายเหลืองขอสิ่งที่ต้องการ เพราะฉะนั้นทั้งสามหมู่บ้านนี้ เขียวแดงเหลือง นะ ได้ ถนนดี ได้น้ำประปาดี ได้ถนนดีไปแล้ว ต่อมา เด็กชายขาว นายขาวอยู่หมู่บ้านสีขาว ถามว่าเธอต้องการอะไรเพื่อนของเธอได้สิ่งที่ต้องการไปหมดแล้วเพราะว่าเป็นเด็กดีพระเจ้าประทานให้ นายขาวบอกว่า สิ่งที่ผมต้องการคือ ผมต้องการให้พระองค์ ไปอยู่ที่หมู่บ้านของผม ขอพระเจ้าไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านของผมหมู่บ้านสีขาว พระเป็นเจ้าบอกได้เลย เราจะไปประทับที่หมู่บ้านของเจ้า โอ้พอ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าราชการจังหวัดนายกรัฐมนตรีรู้ว่าพระเจ้าจะเสด็จมาที่ หมู่บ้านของนายขาวเท่านั้นแหละโอ้ย ทำถนนดีทำไฟฟ้าดี ทำให้ ประปาดีดีหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าพระเจ้าจะไปอยู่ไง พระเจ้าจะไปประทับไง นิทานที่เล่ามานี้ต้องการสอนว่าอะไร ต้องการสอนว่า ถ้า มีพระเจ้า ประทับอยู่ที่ใด ที่นั่น จะมีแต่สิ่งดีๆจะมีทั้งถนนดีจะมีทั้งน้ำประปาดีจะมีทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลย น้ำไหล ไฟสว่างทางดี นายเขียวขอแค่ทาง นายแดงขอแค่ถนนขอแค่น้ำประปา นายอีกคนหนึ่งขอแค่ไฟฟ้า ก็ได้แค่นั้น แต่นายขาวขอ พระเจ้า พระเจ้าไปอยู่ได้ทั้งน้ำไหลไฟสว่างทางดีเห็นไหม เพราะฉะนั้น ลูกๆอยากให้พระเจ้าอยู่กับลูกไหมลูก อยากไหม ถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา เราจะได้สิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่าง คำถามคือ ทำอย่างไรพระเจ้าจึงจะอยู่กับเรา เราต้องเป็นคน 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 เราต้องเป็นคนดีเพราะว่าพระเจ้าเป็นองค์แห่งความดีเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนดีพระเจ้าจะอยู่กับเราแล้วเมื่อพระเจ้าอยู่กับเราเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆวันนี้ ให้เราเป็นคนดีคนดีคือคนที่ ปฏิบัติความรักต่อคนอื่นแบ่งปันคนอื่น พูดจาดีกับคนอื่น คนดีคือคนที่ออมเงินทุกวันซื่อสัตย์ คนดีคือคนไหว้พ่อแม่ทุกวัน ไหว้แม่พระทุกวันกตัญญูคนดีคือคนที่ทานข้าวหมดจานทุกวันอยู่อย่างพอเพียงคนดีคือคนที่ทิ้งขยะลงถังย่อขยะทุกวันนี่คือพอเพียง เพราะฉะนั้นคนดีคือคนที่ มีความรักต่อคนอื่นมีความซื่อสัตย์มีความกตัญญู มีความพอเพียงและพระเจ้าจะอยู่กับเราและเราจะมีสิ่งดีๆในตัวเราอย่างครบถ้วนขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
แค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ